นะครับดึงสายกระไดแลนแล้วเรือแลนแล้วครับพี่น้อง ซ้อนแหซ้อนแหซ้อนแห ซ้อนแห เอา สายกระไดแลนอยู่ครับ
ซ้อนเลยครับซ้อนเลย โอ้แบตกล้องก็สิเบิดต้น
เอา สายกระไดแลนครับพี่น้อง เบิ้ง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 สายมันน่ะเบิ้งสายกระไดมันจะมาพันใหม่เลยนี่ ดึงไม่ได้บ่ล่ะนี่เฮ้ยนี่ไม่นี่แหม <laughs> เออเห็นไปก่อนไปก่อน ให้มันออกจากไม้ก่อน เอาพี่น้องเห็นสายกระไดบ่พี่น้อง สายกระไดน้อยหน่อย เอาใส่เลยบัดนี้ใส่เลยใส่เลย ซ้อนครับพี่น้องซ้อน ซ้อนแหครับพี่น้องซ้อนแห
เนี่ยครับ
เอาลุ้นกันครับพี่น้องสิได้บ่ เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะมีสองตัวว่าสั่นเพิ่นว่านี่ทางนี่ เอ้ยนะเขามานี่มันว่านอยู่นี่ว่าสั่นหุ่มเขามานี่ เอา พี่น้องมันมีอีกตัวหนึ่งมันอาจจะมีคู่ว่าสั่นว่า เหมือนกันเด้อพี่น้องนี่นี่นี่เพิ่นว่าอยู่นี่ <laughs> ที่สะดุ้ง เอา3 2 1อึบเออบาดถึงคือบาดเท่านี้เอามา3 2 1อึบนี่นะครับ ไปสิถือครับพี่น้องไปสิถือ ลัดกันลัดกัน นี่ครับกำลังหมุนหมุนกันอยู่ครับนี่ครับ หมุนหมุนหมุนไปครับผมหมุนไป
ถึงหลายตัวแล้วเนาะ
เออ
คือบ่ปานใดว่า
เอาพี่น้องมาเบิ่งกันครับ โอ้ยขึ้นมาเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
บัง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 เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
เอา ขอมุมกล้องน้ำครับมุมกล้องมาสวยๆนะสวยๆนะครับ เออมุมกล้องน้ำมุมกล้องน้ำ เอา ตอนนี้เบิ้งคนก่อนครับพี่น้องเบิ้งเสี้ยนเป็นหุ่มก่อน <laughs> เออ
ซอยกันครับซอยกัน
เอายังไม่ทันไหนเด้อพี่น้องเสียกมาหางว่าสั่นว่า เอาเห็นหัวแล้วล่ะครับพี่น้องเอาผูกหางผูกหางผูกหางเอาเรียบร้อยครับได้มาแล้ว 80% ท่านผูกหาง
ผูกหางได้แล้วก็ซ้ำได้ที
เออพี่หัวอยู่พี่เด้อพี่น้องหางอยู่พุ่นครับผม เอานี่อีกตัวหนึ่งครับ เอากำลังเอาไปซอยกันครับพี่น้อง หลังจากที่ ซ่อนแหแลนแหแลนอ้อมหมดแล้วครับผม
มันเหย่าแล้วมันเหย่าแล้ว
เอายกมายกมายกลำไหนก็ได้
โมเมนต์ตัวนี้บ่มันต่ำตัวนี้ต่ำแหซ้ำ
หรือลากมาพี่ก็ได้นะ ลากมาข้างฟังรถ <laughs> เอาสวยครับสวยๆครับโอ
เอ้ยดึง้ ดึง
สวยๆครับพี่น้องช็อต้สวยๆครับพี่น้อง
เอ ย ดึง
ช็อตสวยๆครับช็อตสวยๆครับพี่น้องนี่แหละครับ
เอ
อุ้้
ย
ยมีแต่ใส่นี่แหละพี่น้องใส่บิ๊กใส่บิ๊ก
โอ้ใส่เงาบ่ตัวนี้บ่ความนะครับรุ่นเงาครับรุ่นนี้รุ่นเงา
ใส่บิ๊กครับ ใส่บิ๊กครับพี่น้องสุดยอดครับเกือบลมเกือบลมโอ้ยลมลมเลี้ยลมเลี้ยลมเลี้ยลม
รุ่นเงาครับรุ่นเงา เซียนทางไหนนี่เซียนทางไหนนี่ แหเอ็นตี
สุดยอดครับพี่น้องได้มาอีกหนึ่งตัวครับเอามาลุ้นครับเมื่อกี้ลากขึ้นมาครับเซียนฟิวจากเชียงยืนสารคามนะครับ
ที่สิเป็นตัวสุดท้ายมั้งปลาตัวนี้
ผมใส่ไงซ้ำใดครับพี่น้องเบิ้งเอาครับ
ใส่ไงครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
เบิ้งเอานี่แหละครับพี่น้อง
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
อ๋อบ่เป็นตัวน้อยๆเด้พี่น้อง เออ สุดยอดครับสุดยอดนี่แหละครับ ผม นี่แหละครับผลงานเซียนฟิว จากเชียงยืนมหาสารคามครับใส่ปลาบึกมีแต่เกือบ100 โลแล้วพี่น้องใส่เดียวกันเบิดสุดตัวครับ อยู่บ้าน หนองแวง ตำบลท่าพาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถือว่า ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเด้อนี่แหละครับ เออนี่ครับ วัยรุ่นนะครับว่านแหหมานขนาดเลยครับนี่ซ่อนแหพร้อมมาเด้อเมื่อกี้นี่ครับซ่อนแต่ว่าบ่ถือดอกแหซ่อนนั่นเออ <laughs> แหซ่อนน่ะบ่ถือครับพี่น้องบ่ถือปลาแต่ว่าดีมันเป็นน่าจะเป็นแหบีอีนะพี่น้องเออก็ได้อยู่ <laughs> เป็นพีอีอู้พุ่นน่ะปลาในใหญ่เพิ่นก็ได้อยู่ข้างใต้ เออเอาลากขึ้นไป เดี๋ยวเพิ่นสิอุ้มขึ้นให้เบิ่ง นี่แหละครับเพิ่นสิอุ้มให้เบิ่ง แห้งๆครับพุ่นน่ะ
ปลาในตัว
อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับ ขึ้นไปเรียบร้อย ครับเซียนฟิวมหาสารคามครับจากเชียงยืนนะครับเชียงยืนของเรานะครับ
ตัวนี้เง่าครับป้อมครับ
ส่งเข้าประกวดวันนี้นะครับ ไปรุ่นครับประมาณ20 ปีนี่ละ20นิดๆนะเพิ่นก็ได้ใส่แง่ใส่งามอยู่ครับผม ถือว่าหมานคนละครับ อยู่คนใด
โอ้ยขอหอนแก้นจักบาทนี่เด้อ